สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะเพิ่มเติมมากันที่เรื่องแรกนะครับสำหรับเกมคืนนี้เราก็จะมีโปรแกรมนัดสำคัญที่จะต้องพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นั่นเองนะครับเรื่องของเกี่ยวกับ11ตัวจริงคาดการณ์กันก่อนแล้วกันนะฮะมีแผนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับสำหรับแผนแรกนะครับที่มีการจัดกันออกมาจาก MEN เนี่ยก็มีในรายของเดวิด เดเคอานะครับเป็นผู้รักษาประตูตัวจริง4แนวรับเนี่ยก็มีวันวิซาก้าดินเลิฟลุคชอแล้วก็เดียโก้ดาโลแนวรับชุดเดิมจากเกมนัดก่อนนะครับกองกลางเนี่ยก็มีคาซิเมโร่มีเฟร็ดหรือบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับถ้าเกิดฟิตพร้อมลงสนามได้แล้วก็แนวรุกเนี่ยก็เป็นแอนโทนีแรดฟอร์ดแล้วก็จาดอนซานโชนะครับตามนี้นะฮะส่วนแผนที่2เนี่ยนะครับถ้าเกิดในรายของบรูโน่ไม่พร้อมเนี่ยก็จะเป็นคาซิเมโร่เฟร็ดแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนนะครับแนวรุกก็เป็นแอนโทนีมาซิยาวแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับสี่แนวรับเนี่ยก็เป็นดาโลด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นมาลาเซียเซนเตอร์ก็เป็นชอกับเลิฟนะฮะส่วนแผนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับแผนแรกเลยนะครับเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ตำแหน่งของมาซิยาวนะฮะที่ใส่มาซิยาวมาเป็นตัวจริงนะฮะแล้วก็แรดฟอร์ดด้านซ้ายแอนโทนีด้านขวานะครับซึ่งแนวรับเนี่ยผมว่าชัดเจนเลยก็น่าจะเป็นแนวรับชุดเดิมจากเกมนัดก่อนนะครับก็คือวานบิทเลิฟชอแล้วก็ดันโลนะฮะแต่ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับอย่างเช่นตัวศูนย์หน้าแล้วก็กองกลางแดนกลางเนี่ยนะฮะก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ11ตัวจริงคาดการณ์ก่อนเกมนะฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับเอริกเทนฮากก็โดนยิงคำถามเกี่ยวกับวิธีการหยุดแฮร์รี่เคนเทนฮากเตรียมแผนการหยุดแฮร์รี่เคนหรือยังนะครับนักข่าวก็ถามเนาะซึ่งเทนฮากก็ตอบไปนะครับว่าเรามีแผนหยุดแฮร์รี่เคนอยู่แล้วนะครับซึ่งเราทราบกันดีครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับในเรื่องของการทำประตูในเรื่องของการสร้าง Impact ให้กับเกมนะฮะหรือว่าให้กับทีมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเทนฮากก็มีการเตรียมเรื่องของการรับมือแฮร์รี่เคนเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับในเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะก็อยู่ที่นักเตะแหละนะครับว่าจะมีการรับมือหรือว่าทำตามแผนอย่างที่เทนฮากวางกันเอาไว้หรือเปล่านะครับขณะเดียวกันครับพอพูดถึงแฮร์รี่เคนก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนย้ายมาแมนยูแบบต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการเจาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของแฮร์รี่เคนมานะครับซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในระดับ100ล้านปอนด์เนาะอย่างที่เราทราบกันจากหลายๆสื่อนะฮะที่เล่นข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่มีบางรายงานเนี่ยออกมาให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าด้วยเรื่องของแฮร์รี่เคนที่เข้าวัย 29-30 เนี่ยนะฮะแล้วก็ สัญญาเหลืออีกเพียงแค่1ปีเท่านั้นครับทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยอาจจะมีการยอมลดราคาค่าตัวของเคนลงมานะครับอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า85ล้านปอนด์นะครับเป็นราคาที่สเปอร์น่าจะยอมลดเพื่อให้นักเตะเนี่ยได้ย้ายทีมได้อย่างที่นักเตะต้องการส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการปล่อยที่อาจจะทำให้สเปอร์เนี่ยไม่ต้องเสียแฮร์รี่เคนไปแบบฟรีๆก็ได้ในช่วงปีหน้านะครับซึ่งความต้องการของแมนยูเนี่ยมันก็คือราคาประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับไม่เกิน80ล้านปอนด์แมนยูเต็มที่ได้เท่านี้นะฮะแต่ถ้าเกิดสูงมากกว่านั้นเนี่ยแมนยูก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายกันไปนะครับก็ถือว่าลงล็อกพอดีแต่ก็ต้องย้ำนะฮะว่าเป็นข่าว gossip กันอยู่นะครับที่เอามาฝากกันส่วนเรื่องของตามรายงานจาก Daily Mail นะครับสรุปกันมาแบบง่ายๆเลยแล้วกันเกี่ยวกับการ Take Over นะครับก็คือ Daily Mail เนี่ยมีการให้ข้อมูลออกมานะครับว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเปิดโอกาสให้ตระกูลเกลเซอร์ร่วมถือครองสโมสรต่อไปนะครับในการเสนอการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับซึ่งอารมณ์ประมาณว่าเซอร์จิมเนี่ยแกจะเป็นคนที่ถือหุ้นส่วนใหญ่นะครับส่วนเกลเซอร์เนี่ยจะถือหุ้นส่วนน้อยนั่นเองนะครับก็ประมาณว่าเซอร์จิมก็ 100% นะผมสมมุติเฉยๆนะครับ 100% เนี่ยเซอร์จิมก็เอาไป80แล้วกันนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเกลเซอร์ที่จะได้หุ้นส่วนน้อยนะครับก็ยังทำให้เซอร์จิมเนี่ยมีโอกาสหรือว่ามีปากมีเสียงเยอะกว่าทางตระกูลเกลเซอร์นั่นเองแต่สิ่งนี้แน่นอนครับว่าสื่อแล้วก็แฟนบอลเนี่ยวิเคราะห์ในทิศทางเดียวกันครับว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากที่เกลเซอร์เนี่ยพยายามทำเลยนะฮะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะแบบวน loop เดิมหรือเปล่านะครับในเชิงที่เหมือนกับว่ามาดูดสโมสรมาเป็นปลิงสโมสรหรือเปล่านะครับคือ Daily Mail เขาก็บอกนะว่าเซอร์จิมเนี่ยเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นเหมือนเดิมก็คืออยากเปลี่ยนสโมสรแมนยูแต่ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันยังไม่คืบหน้าก็เลยอยากแบบมีการปรับเปลี่ยนให้แบบเข้าหูเกลเซอร์นะครับเข้าหูเกลเซอร์จริงแล้วก็เกลเซอร์น่าจะยอมรับฟังมากกว่าข้อเสนออื่นก็จริงแต่แฟนบอลไม่เห็นด้วยนะครับคือแฟนบอลเนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะแล้วก็ซื้อขาดไปเลยแบบ 100% จะดีกว่านะครับก็เลยเป็นกระแสที่มาว่าตอนนี้นะครับข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้แล้วก็เรื่องของบทสรุปเนี่ยน่าจะได้บทสรุปในช่วงวันศุกร์นี้นะครับน่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีกระแสออกมาประมาณนี้ก่อนนะครับมันยังแบบไม่สามารถยืนยันได้หรอกแต่ว่า Daily Mail เนี่ยแล้วก็นักข่าวอย่างไมค์คีแกนเนี่ยเขาตามกระแสข่าวเรื่องของการเทคโอเวอร์ของแมนยูเนี่ยมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตามติดรายงานเรื่องของการเทคโอเวอร์มาแบบต่อเนื่องนะฮะก็เลยพอที่จะน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าก็พอที่จะฟังได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยนะครับก็มีความมั่นคงนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการปล่อยให้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีการถือหุ้นส่วนน้อยคือความต้องการของฝั่งกาตาร์เนี่ยชัดเจนนะครับถ้าเกิดจะซื้อแมนยูต้องซื้อแบบเด็ดขาดไปเลยแบบ 100% นะครับแล้วก็เรื่องของการเทคโอเวอร์อะไรต่างๆก็จะมีนโยบายอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละนะครับเข้ามาแล้วจะมีการปลดหนี้จะมีการปรับปรุงสโมสรอะไรต่างๆให้กับทางสโมสรแมนยูเรานี่คือฝั่งของทางกาตาร์นะครับแน่นอนครับว่า แฟนบอลส่วนใหญ่เชียร์ฝั่งกาตาร์มากกว่าเพราะว่าแบบมันเป็นการกำจัดเกลเซอร์ออกจากสโมสรแมนยูด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยถ้าเกิดมาแบบในนโยบายที่เดลิเมลว่ามานะก็คือแบบเอาเกลเซอร์อยู่ต่อไปนะฮะแน่นอนว่าพลังวัดเนี่ยก็น่าจะเหลือน้อยลงเต็มที่นะครับแฟนบอลก็ไม่ค่อย support ด้วยแหละส่วนหนึ่งในรูปแบบแบบนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะต้องบอกก่อนนะครับมันก็ยังมีคนที่ support ทางฝั่งของเซอร์จิมอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของกาตาร์ก็มีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ฝั่งกาตาร์น่าจะมีแรงเชียร์จากแฟนบอลเยอะกว่านะครับส่วนเรื่องของการ์นาโชกันบ้างนะครับมีรายงานจากกัสตอนเอดูนะครับนักข่าวของ TYC Sport เนี่ยซึ่งเป็นนักข่าวของฝั่งอาร์เจนเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่ากานาโชเนี่ยได้มีการขอร้องเอริกเทนฮากเองนะครับว่าให้ปล่อยตัวของเขาเนี่ยไปเตะฟุตบอลทีมชาติชุดไม่เกิน 20 ปีนะฮะที่มันมีเรื่องราวดราม่ากันอยู่ในตอนนี้แหละว่าสโมสรไม่อยากปล่อยจนทำให้ฮาเวียร์ มาสเคราโนเนี่ยผู้จัดการทีมชุดไม่เกิน 20 ปีของทีมชาติอาร์เจนเนี่ยต้องเดินทางมาคุยเพื่อทำให้ทางสโมสรเนี่ยยอมปล่อยได้แล้วก็ตอนนี้น่าจะอยู่ในทิศทางที่กานาโชเนี่ยอยากไปมากกว่านะครับอยากไปเตะทีมชาตินะซึ่งมันก็อาจจะขัดแย้งกับทางสโมสรหน่อยๆแหละเพราะว่าทางสโมสรเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้แบบว่าไม่อยากปล่อยนะแต่คือสโมสรเนี่ยพยายาม save นักเตะไงเพราะว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็พอไปเตะทีมชาติอาจจะเจ็บซ้ำแล้วก็เจ็บหนักได้พอมันเจ็บหนักเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของอนาคตก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของความฟิตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจ็บซ้ำอีกสโมสรก็ซวยไปอีกนะฮะต้องมารักษาจนกว่าจะได้ใช้มันก็อีกนานพอสมควรนะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมานะครับสโมสรก็น่าจะมีการตัดสินใจในช่วงวันนี้ไม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับซึ่งข้อมูลออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับมีการระบุออกมานะครับว่านอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ให้ความสนใจไอรอนฮิกกี้แล้วฟูลแบ็กของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราด้วยนะครับที่กำลังให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่งนะอายุยังน้อยเลยฮะที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกอังกฤษแล้วก็หลายๆทีมด้วยนะครับในยุโรปนะก็เป็นแบ็กซ้ายที่ดูเหมือนว่ายังสามารถพัฒนาได้อีกไกลมากๆด้วยนะครับมีทิศมีทางในทิศทางที่ดีนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมปล่อยแบบไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพิ่งดึงตัวกันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ทางโทมัสแฟรงค์เนี่ยก็ถือว่าแบบมองว่าไอรอนฮิกซี่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมในตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องยากส่วนแบ็คฝั่งขวากันบ้างนะครับเมื่อกี้นี้เป็นแบ็คฝั่งซ้ายแต่ว่ารอบนี้เป็นแบ็คฝั่งขวาที่มีข่าวนะครับตามรายงานจาก RMC Sport นะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวแอนเดอร์ซอนนะครับหรือว่าวันเดอร์ซอนนะฮะแบ็คขวาของโมนาโกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนักเตะรายนี้ก็โชว์ผลงานได้แบบโดดเด่นกับทางโมนาโกนะครับเป็นแบ็ควัยเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นครับลงสนามไปแล้ว 56 นัดนะครับให้กับโมนาโกทำไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์นะฮะก็ ถามว่ามีโอกาสย้ายไหมสำหรับแบ็คขวามันมีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนอยู่แล้วว่าเทนฮากต้องการแบ็คขวารายใหม่เข้ามาเพิ่มคุณภาพแทนที่พวกวันวิซาก้าแล้วก็เดียโกดาโลนะครับเพราะฉะนั้นในรายของแวนเดอร์ซอนเนี่ยอาจจะอยู่หนึ่งใน list รายชื่อที่แมนยูต้องการก็ได้นะครับถึงขั้นที่ IMC เนี่ยสื่อดังของฝรั่งเศสก็มีการตีข่าวนะว่าแมนยูพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเลยทีเดียวนะครับกระแสข่าว gossip สุดท้ายครับก็ไปมีข่าวกับชูเอาปาลินญานะครับกองกลางตัวเก่งของทางฟูแล่มนะฮะแมนยูเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่สนใจคว้าตัวชูเอาปาลินญากองกลางรายนี้นะครับซึ่งชูเอาปาลินญาเนี่ยผลงานดีกับทางฟูแล่มในช่วงซีซั่นนี้เป็นอย่างมากนะครับเป็นส่วนสำคัญของทีมเลยแหละพูดกันแบบตามตรงนะฮะแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่เชื่อกันว่าฟูแล่มน่าจะยอมปล่อยเนี่ยอยู่ที่60ล้านปอนด์ได้เนื่องจากว่านักเตะเนี่ยสัญญากับทางฟูแล่มจนถึงปี 2027 ได้นะครับโอเคนี่คือกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาเกี่ยวกับชูเอาเปลินญากับแมนยูนะครับซึ่งถ้าถามส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบนะชูเอาเปลินญานะฮะผมดูมาหลายเกมละแล้วก็ถ้าเกิดมองหาตัวแทนคาเซเมโร่ในตำแหน่งคล้ายๆกันเนี่ยผมว่าปริญญาน่าสนใจส่วนหนึ่งก็คือมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นกองกลางที่สไตล์แบบคล้ายๆกันเลยนะครับมีความแข็งแกร่งด้วยนะฮะผมว่าผมถูกใจแล้วก็ราคาเม็ดเงินค่าตัวก็ถือว่าระดับกลางๆครับมันอาจจะมองว่าแพงก็ได้นะแต่ว่าผมว่า60 50 60 ล้านปอนด์ทุกวันเนี่ยมันระดับกลางๆมาแล้วนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ